ก็คือจะเริ่มจากที่จุดกำเนิดและความยากลำบากอะค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อปี แปดสิบเจ็ด ปีก่อนนะคะ จุดเริ่มต้นจริงๆของ BS Express เกิดขึ้นที่ไหนและบรรยากาศในตอนนั้นเป็นอย่างไรคะ
อ๋อจริงๆผมเกิดไม่ทัน <laughs> ก็เป็นรุ่น คุณปู่ ที่เขาอาจจะมี กิจกรรมการขนส่งที่อาจจะ เป็นแบบดั้งเดิมนะ ก็มีการลำเลียงสินค้าที่เป็นเหมือนกับพวกตั๋วเงินนะครับ หรือ ของฝากของคนจีนที่อยู่ทางจังหวัดอุบลน่ะ นำกลับมาที่กรุงเทพเพื่อที่จะ ฝากส่งต่อไปที่ประเทศจีนนะ ขากลับก็ ขนเกลือนะ พวกเกลือเกลือสินเธาว์นี่แหละนะเอากลับไปที่อุบล ตอนนั้น คุณปู่เนาะเรียกว่าอากงแล้วกันก็เริ่มตรงอย่างนั้นก่อนนะครับ
ชื่อบริษัท บี เอส อะค่ะที่มามาจากอะไรคะแล้วแล้วทำไมถึงเลือกทำอ่าธุรกิจขนส่งในยุคที่การเอ่อคมนาคมยังลำบากค่ะ
โอเคก็จริงๆถ้าย้อน รุ่น คุณปู่ที่เริ่มก่อตั้งนั้น ไม่ไม่ได้ เป็น ชื่อ บี เอส ขนส่งนะเป็นโชคชัยการค้า เป็นธุรกิจขายสินค้าเบ็ดเตล็ด นะครับของอุปโภคบริโภคที่แถวตลาดน้อยจังหวัดอุบลนะครับ ส่วน บี เอส มาเริ่มตอนช่วง สงครามโลกครั้งที่สอง <laughs> ตอนนั้นมีกองทัพอากาศนะไปตั้งฐานทัพที่อุบล แล้วก็มีพวกที่เป็นเขาเรียกว่า จี ไอ เนาะเป็น ทหารจากสหรัฐที่มาประจำการ ก็จะมีการขนยุทธภัณฑ์นะครับ ขน ที่เราพอขนได้นะ <laughs> อย่างเช่น พัดลม ทีวีตู้เย็น เพื่อเอาไปให้ทหาร ที่เขาประจำการที่กองทัพ กองบินยี่สิบเอ็ดใช้นะครับในขณะเดียวกัน สินค้าที่ออกจากอุบล คุณพ่อเนี่ยเป็นรุ่นสองละอันเนี้ย ก็จะมีการขนไม้ตอนนั้นประเทศไทยยังไม่ได้ปิดป่านะ ก็ยังมีการทำทำไม้อยู่ ก็จะมีการขนไม้จากจังหวัดอุบล เข้ามาที่กรุงเทพนะครับ
ต่อไปก็จะเป็นคำถามที่สามนะคะความต่างในอดีตค่ะอะไรคือเสน่ห์ของการขนส่งในยุคก่อน
อืม อืมอืม
ที่เรายังคงรักษาไว้จนถึงปัจจุบันคะ
โอ้ อ่าเสน่ห์เสน่ห์ของขนส่งก็น่าจะเป็นเรื่องของความเป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ค้ากับลูกค้าเรา เพราะลูกค้าเรามีหลากหลายมากนะครับ ซึ่งมันเป็นน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า เขาก็ต้องอาศัยขนส่งเราในการลำเลียงสินค้าไปขายนะในขณะเดียวกันถ้าเราไม่มีลูกค้า <laughs> เราก็ไม่รู้จะขนอะไรนะครับ เสน่ห์มันก็คือเป็นเพื่อนกัน เพื่อนทางธุรกิจ เพื่อนคู่คิดมิตรคู่ค้า ตั้งแต่ยุคนู่นอากงเตี่ยแล้วก็มาถึง
ก็จะเป็นคำถามที่สี่นะคะ
อืมอืม
เอ่อความหมายของ แปดสิบเจ็ด ปีอะค่ะ ถ้าให้เปรียบเอ่อบริษัท BS Express เป็นคน
อืม
คนนี้จะมีบุคลิกอย่างไร และผ่านร้อนผ่านหนาวมาอย่างไรบ้างคะ
อ๋อ ก็ <laughs> ถ้าเป็นคนก็คงจะแก่แล้วเนาะ <laughs> แต่ความแก่มันก็มีข้อดีคือเข้าใจโลกอะผ่านมาทุกช่วงเศรษฐกิจที่มันเจริญที่มันซบเซาผ่านช่วงสงครามโลกผ่านปัญหาสารพัดเนาะมันก็สะท้อนถึงการปรับตัวและก็ความเข้มแข็ง หายากครับที่ธุรกิจจะอยู่ได้ยาวขนาดนี้มีไม่กี่รายเพราะนั้นถ้าว่าไปแล้วมันก็แก่แล้วเนาะแต่ว่า <laughs> ก็แก่แบบมีคุณค่านะครับเรามีการปรับตัวที่ดีและมีความเข้มแข็งทนต่อการเปลี่ยนแปลงได้
ต่อไปก็จะเป็นคำถามสุดท้ายนะคะอ่ารากฐานสู่อนาคตอะค่ะรากฐานที่บรรพบรรพบุรุษสร้างไว้อะค่ะ
อืม อืม
ช่วยให้เราแข็งแกร่งกว่าคู่แข่งในยุคปัจจุบันอย่างไรคะ
เอ่อก็ถ้าพูดถึงเรื่องการวางรากฐานจากรุ่นก่อนเนาะอันนี้ผมเป็นรุ่นสามแล้วมันจะมีสองอย่างเป็นเรื่องรากฐานของพื้นฐานการทำธุรกิจนะครับก็ต้องมีความขยันซื่อสัตย์ประหยัดอดทนมีความเป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ค้าแล้วก็จะต้องปรับตัวตอบโจทย์ของลูกค้าให้ได้อันนี้เป็นรากฐานทางธุรกิจเนาะส่วนสิ่งที่จะมองไปอนาคตโอ้วิเคราะห์แล้วว่าไอ้รากฐานในอดีตเนี่ยแค่ประคองนะแต่ไม่พอ <laughs> เราต้องมาเติมด้วยข้อมูลความรู้เทคโนโลยีใหม่ๆเพราะต่อไปมันแข่งกันด้วยเทคโนโลยีความเข้าใจโลกใหม่รากฐานที่มีก็แค่ทำให้เราประคองตัวได้แต่ถ้าเราจะไปต่อต้องเติมเทคโนโลยีนะครับเหมือนกับที่เรามองธุรกิจว่าเราจะเป็นทั้งไฮเทคแล้วก็ไฮทัชไฮเทคก็คือเราต้องใช้เทคโนโลยีใหม่ๆให้เป็น high touch ก็คือเราก็ยังต้องเป็นเพื่อนกับลูกค้าเราในเรื่องของความเป็นมิตรการเป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ค้าก็ยังจะต้องคงอยู่ต่อไปนะครับ